สนานี้สอนให้คนละดับวาง ไม่ได้สอนให้ขนเข้าไม่ได้สอนให้แก่เข้าไม่ได้สอนให้แบกหามแต่สอนให้ทำให้ตนเองเบาสบาย วางโล่ง เย็น นี่คือสัจธรรมของศาสนาและแก่นจริงๆของศาสนานี้ โอ้พอพูดไปพูดไปเหมือนมันจะอินนะเนาะ นั่นแหละมันก็เป็นอย่างนี้ถ้าใครมีเวลาก็ลองศึกษาดูนะ เผื่อตาเผื่อหูเผื่ออะไรเนี่ยมันจะสว่างขึ้นบ้าง ก็อย่าเพิ่งเชื่ออาตมาเหมือนกันเพราะอาตมาก็ฟังมาแล้วก็พิจารณามาอีกทีเหมือนกัน มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะเอามาพูดเอามาพูดทุกอย่างที่เป็นเกร็ด หรือทุกอย่างที่เราพูดมันก็เหมือนกันทุกอย่างเกิดจากการศึกษาและปฏิบัติ อือฮึมันไม่ใช่ว่าแค่เออ มึงอย่าไปเห็นจังสันเด้ออืม มันผิดใด มันมาถือกันเพิ่นเว้าใด บ่มี อยู่ในภูเขาบ่มี ตะกี้มีคือกันนั่นล่ะวะกันจะเว้าก็ได้เนาะ แต่มันเหลียวเบิ่งกันแล้วมันเป็นตะลีตูนกันอุ้ยบางหันเว้าไทยเด้บางหันนอกโอ้บัดนี้มาล่าอีกแล้วนั่น เนี่ยมันเป็นสัญชาตญาณไปจังหวะมันจะว่าแล้วก็ได้เนี่ยเพราะมันเป็นคนลาวเราไม่ใช่คนไทย ลิ้นเนี่ยมันก็คอยแต่จะไปลาวอยู่เรื่อยอย่างว่านั่นแหละเออเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ นั่นแหละต่อไปก็ฝากเอาไว้ เกี่ยวกับผู้ที่กำลังหาทางนะ หาทางออกหาทางละหาทางวางหรือกำลังหาความสุขก็ดี จงศึกษาเสีย จงทำให้มันแจ้งด้วยความรู้ที่ตนมีด้วยกำลังของสติด้วยกำลังของสมาธิด้วยกำลังของปัญญาด้วยกำลังของความเพียรเป็นพื้นฐาน ที่จะจรรโลงซึ่งศีล ซึ่งสติซึ่งสมาธิซึ่งปัญญา ด้วยการทานทานวัตถุทานสิ่งของทานร่างกาย ทานวาจาทานจิตทานใจ อันนี้คือทาน ทานที่จะมารักษาซึ่งศีล ซึ่งสติซึ่งสมาธิซึ่งปัญญา ซึ่งคุณงามความดี ที่จะติดหรือจรรโลงเราไปสู่ความดีความงามที่เรารู้ๆกันว่าเป็นบุญเป็นกุศล เป็นความเย็นเป็นความโล่งเบา หรืออะไรก็ตามที่มันเป็นความเย็นความโล่งเบาหรือบุญที่เราพูดพูดกันนี่ แต่ถ้ามันหนักอึ้งมันขุ่นมัวมันหม่นหมองอันนั้นก็ให้รู้เลยว่ามันเป็นบาปได้เกิดขึ้นแล้วในจิตในใจ แต่ถ้ามันเบามันโล่งมันสบายคิดอะไรก็พุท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 ไปเลยอย่างนี้ หรือว่าโล่งโจ้งโล่งโจ้งไปอย่างนี้นะอันนี้คือบุญ เป็นส่วนของบุญ ที่หนุนให้สติให้สมาธิให้ปัญญาให้สมองปลอดโปร่ง อ่าอันนี้ให้เข้าใจถ้าไม่เข้าใจก็เข้าหูแล้วก็เข้าจำไว้ก่อนก็ดีนะ ก็อย่าเพิ่งเข้าใจเลยตอนนี้ก็ให้เข้าหูไปก่อน จำไว้สักหน่อยก็ดีอย่างนี้ไม่เป็นไร เพราะที่พูดนี่มันก็เป็นอย่างนี้อ่ะ บางทีเขาก็บอกว่าทำไมท่านพูดตรงจังโอ้ยธรรมะพระพุทธเจ้ามันไม่ได้โกงเลย ธรรมะพระพุทธเจ้าเนี่ยมันตรงๆอย่างนี้เลย ใครฟังรู้เรื่องก็รู้เรื่องใครฟังไม่รู้เรื่องก็ไปศึกษาก่อน เออแล้วก็ทำความเข้าใจไปทีละเล็กทีละน้อยอย่าเพิ่งหงุดหงิดอย่าเพิ่งฟุ้งซ่านอย่าเพิ่งรำคาญ เพราะทุกอย่างที่พูดไปมันเกี่ยวกับเราทั้งหมดเลย เป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องศึกษาทำให้มีทำให้เกิด ในจิตในใจในตน ถ้าใครทำยังไม่ได้ก็พยายามหน่อยก็ดีนะ เพราะมันเป็นคุณค่า เป็นอะไรอ่ะเป็นสมบัติของตัวเองทั้งหมดในสิ่งที่ทำ อ่ะเอวัง อ่ะรับก่อน ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตเทนังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัจจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปานจันโทปนาระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพี ติโย
วิวาจันตุสัมภโรโค วินาศตุมาเตภวันวันตรายโย
สุขี
เทียงขายุโกภวะปิวาทนาสิริสเนจังวุธาปจายโน
จา
ตารโอธรรม วาสันติอายุวันโนสุขัง อาลังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆา นุภาเวนะบุญรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังเตนังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมขันธังนุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะเจนะสาวกานุภาเวนะ สาเบเตโรคาสาเบเตภยาสาเบเตอันตรายาสาเบเตอุปาทวังสาเบเตโทนิเนตาสาเบเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวาดกังธนวาดกาสิริวาดกายสวาดกา ภลวาตกาวันนวาดกังสุขวาดกาโหตุสาบดาโลกโรคปยาเวลังโสกาสันตุจุปาดาวาอเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุจเตชะสหชยเสียเดชนังลาภังโสทิปะกยังสุขังพลังเสริอายุจวันโนจะโมทังวติจะยสวาสตวัตสหจะอายุจะเจวเสียทิภวันตุเตภวตุสัพพมัง
กาลังลักขัน
ตุสาบเทวตาสาบพุทธานุภาเวนะสราโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรัก
ขัน
ตุสาบเทวตาสาบธัมมานุภาเวนะสราโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสาบเทวตาสาบสังฆา นุภาเวนะสราโสติภาวันตุเต